โอ้โห ทุกคนค่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ ทุกคน จะพาข้ามไปฝั่งนู้น สะพานมันขาด สวัสดีทุกทุกคนนะคะ พอดี ไม่ค่อยได้คุย อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะทุกคนคะเป็นหวัดนะคะ มันจะมีน้ำมูก เดี๋ยว ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ กับสสถานที่ร้าง ทุกคนขอบคุณนะคะ ใครที่กดหัวใจ ใครที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ โอ้ย เป็นหวัดนะคะ ไม่ค่อยสบาย เออ เดี๋ยว สถานที่แบบนี้นะคะ กับจุดนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะคะ จะเห็นได้นะคะที่เพจล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะ เราพยายามหาสถานที่ร้างนะคะ โอ้ยทุกคน ไม่กล้า นี่อันนี้เป็นเรือนะคะ ไม่ใช่ กลิ่นแรงมากเลยอะ กลิ่นกลิ่นแรงมากเลยนะคะ นี่เรา นี่เราอยู่บนเรือนะคะ เป็น เรือ เขาเหมือนจะทำแนวจำลองแนวออกที่พักบน เหมือนเรือนะคะ คล้ายๆตอนนี้เราอาจจะเป็นใครที่มา มา ล่ากลางคืน มาพิสูจน์กลางคืนเนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นแจ็คกับโรสนะคะ ยืนอยู่บนหัวเรือ ขอโทษขออนุญาตทุกคนนะคะ ไม่ค่อยสบายจริงๆนะคะ เออ เออ มาดูบรรยากาศกันดีกว่า โอ้ย ไม่สบายนะคะ ตอนนี้น้องน้องแฝดหายแล้วนะคะ คนที่ป่วยก็คือ ตอนนี้ป่วยทั้งครอบครัวเลยไม่สบายนะคะ ต้องขอโทษด้วยทุกคนด้วยนะคะ อ่ะพามาดูสำรวจเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ ขอบคุณทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เป็นหวัด ไป แต่ละที่มันมันจะเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนตัวบ้านมันจะผุๆอะค่ะ ไป ทุกคนคะ คือเก็บบรรยากาศให้ดูเท่านั้นนะคะทุกคน ไม่ได้เดินขึ้นเดินเข้าเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละจุด มันจะผุๆอะค่ะ พื้นมันผุแล้วอะ แต่ถ้าเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนก็จะหลอนหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไป โอ้ย เดินไม่ไหวแล้วทุกคนปวดหัวมากเลยค่ะ อืม มันปวดหัวคลื่นไส้ โอ๊ย โอ๊ย หายใจไม่ออก เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนนะคะทุกคนไม่ไหวนะคะ เดิน เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่สบายมันปวดหัวมากเลยแล้วเวียนหัวมากเลยค่ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ มัน มันปวดหัว ทุกคนคะไลฟ์ต่อไม่ได้แล้วปวดหัวมากเลยค่ะ หายใจไม่ออกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ว่ากันอีกทีนะคะทุกคน ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วปวดหัวจัดเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไปต่อไม่ได้มันหน้ามืดแล้วมันปวดหัวมากหายใจไม่ออกน้ำมูกออกแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ